ค่ะ เมื่อเราได้เข้าใจถึง และก็มีศรัทธาในคุณพระรัตนตรัยแล้ว ทีนี้เราก็มาสู่การปฏิบัติ ในความ เป็นจริง ก็คือว่า สมมุติเราต้องกักตัว สิบสี่ วันอยู่กับบ้าน เราจะต้องทำตัวอย่างไร วางใจอย่างไร ศึกษาพระธรรมอย่างไร นำข้อธรรมใดมา ประพฤติปฏิบัติในการวางใจหรือว่าในการที่จะสร้างกุศลให้แก่ตนเอง ครอบครัวแล้วก็สังคมในยามนี้แล้วเจ้าค่ะ
เอออันนี้ประเด็นที่สอง อันนี้พูดถึงอันนี้เลยพระรัตนตรัยไปแล้วนะไปแล้วถูกกักตัวเลย เออแล้วก็ จริงๆมนุษย์เราเนี่ยบางครั้งเราเราไปเข้าใจว่าเราโดนกักเราไม่โดนกัก เหมือนคนบางคนมีความเข้าใจว่า เออเหมือนก็ติดคุก คนที่เป็นผู้ต้องขังทั้งหลายเขาจะทรมานมาก ถ้าวันใดวันหนึ่งชีวิตของเขาไปอยู่ใน อย่างนั้น หรือบางคนถูกตีโซ่ตรวนถูกล่ามโซ่ถูกอะไรก็ เครียดทุกข์กุ้ม พระเจ้าเคย พระเคยพูดกันบอกโหน่ากรุณามากคนที่ถูกคุมขังถูกตีโซ่ตรวนทั้งหลายเหล่านี้ พระเจ้าก็ถามว่าสนทนาอะไรกันใช่ไหม พระก็บอกเรื่องเนี่ยพูด คุมขังทั้งหลายถูกกักตัวเนี่ย พระเจ้าก็บอกว่าโซ่ โซ่ก็ดีตรวนก็ดีที่ผูก หรือการถูกคุมขังอย่างนั้นอันนั้นไม่เรียกว่าคุก ไม่เรียกว่าคุกจริงๆหรอกเป็นสมมุติ แต่สังสารวัฏเนี่ย ของหมู่สัตว์ทั้งหลายที่ออกไม่ได้ที่เราจะต้องเวียนว่ายตายเกิดแล้วออกจากตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ได้ออกจากการเกิดแก่เจ็บตายไม่ได้ ไอ้นี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด อันนี้เป็นคุกในสังสารวัฏ คำว่านิโรธะเนี่ยนะ นิโรธะเนี่ยที่แปลว่าสภาวะที่พ้นทุกข์ นิเนี่ย นินี่แปลว่าพ้นนะโรธะศัพท์นั้นแปลว่าคุกก็ได้ แปลว่าคุกก็ได้ นิโรธะก็คือการพ้นจากคุกคือสังสารวัฏ พ้นจากคุกคือสังสารวัฏ จะคือที่นิพพานนั่นเองหนึ่งในอริยสัจ พุทธบริษัทเนี่ย ถามว่าอุดมการณ์ของพวกเราใช่ไหม ขันตีปรมังตโปตีติขานิพพานังปรมังวัฏันติพุทธาเป็นต้น ก็แปลว่าขันติคือความอดทนเป็นตบะอย่างยิ่ง ก็แปลว่าพุทธบริษัทเนี่ยโดยเฉพาะพระเป็นต้นเนี่ย จะต้องมีขันติคือความอดทนอดกลั้น ทนต่อความลำบากทนต่อความตรากตรำทนต่อทุกขเวทนาทนต่อความเจ็บใจ ทนต่อการที่กิเลสทั้งหลายไม่ให้กิเลสทั้งหลายมารุมเร้า มีความชาญฉลาดในการที่จะใช้ความแกล้วกล้าอาถรรพ์ปฏิเสธบาป ปฏิเสธความโลภความโกรธความหลงปฏิเสธกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตที่จะมาให้เข้าสู่กระแสชีวิตนับตั้งแต่ขณะนี้เป็นต้นไป จนกว่าจะถึงซึ่งความพ้นทุกข์ ก็คือเป็นคนมีความแกล้วกล้าอาถรรพ์ที่จะปฏิเสธบาป มีความทนทานสูง ที่เรียกว่า ทำประดุจดังเหมือนภาษารีบุตรเนี่ย บอกข้าแต่พระองค์ผู้เจริญใจของข้าพระองค์ประดุจดังแผ่นดิน ตามธรรมดาแผ่นดินเนี่ยคนเอาของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างมาเทราดรดแผ่นดินแผ่นดินนั้นก็ไม่หวั่นไหวไม่สะทกสะท้านแม้ฉันใด ใจของข้าพระองค์ก็เหมือนนั้นเนี่ย คนจะชมก็ดีคนจะนินทาก็ดีหรือจะถูกกระทบกระทั่งทั้งที่ของดีหรือไม่ดีทั้งหลายก็มีการยอมรับได้ด้วยปัญญา คำว่าขันติเนี่ยก็แปลว่าการยอมรับได้ด้วยปัญญานะ เพราะประทัดฐานของความอดทนมันคือความรู้เห็นตามความเป็นจริงก็คือตัวปัญญานะ เพราะรู้เห็นตามความเป็นจริงยกตัวอย่างเช่น เวลาประสบกับความร้อนเนี่ย พุทธบริษัทคิดยังไง เจอความร้อนระดับ สี่สิบห้าสิบ องศาเป็นต้นเหล่านี้ เขาพิจารณาว่า สังสารวัฏเบื้องต้นและที่สุดอันบุคคลรู้ไม่ได้ บางคราวเราไปเกิดในอเวจีมหานรก แล้วถูกแผดเผาด้วยความทรมานอย่างยิ่งเราก็เคยเจ็บปวดมาแล้วในสังสารวัฏ ฉะนั้น เมื่อเราเจอกับปัญหาคือความร้อนระดับเนี้ยที่มันแผดเผาในกายเนี้ย เราจะยอมรับได้ด้วยปัญญาจะไม่ยอมพ่ายแพ้จะขวนขวายฝึกฝนพัฒนาตนเองจะไม่หยุดหย่อนในการพัฒนาศีลสมาธิปัญญา ให้เจริญไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไปจะไม่หยุดร้องครวญครางและมัว อ้อยอิงหรือมัวโทมนัสกับไอ้ความร้อนที่มันแผดเผานี่ประการที่หนึ่ง เวลาเจอความหนาว อย่างสาหัสสากันมาเบียดเบียนกระแสชีวิต เขาก็พิจารณาด้วยญาณปัญญาเพื่อจะตั้งความอดทนให้เกิดขึ้นว่า ในสังสารวัฏเบื้องต้นและที่สุดอันบุคคลรู้ไม่ได้เราเคยเกิดในโรกันตริยนรกเคยเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์นรกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในนรกที่หนาวเหน็บที่สุด มืดด้วยหนาวด้วย เราก็เคยเจ็บปวดมาแล้วในสังสารวัฏ ฉะนั้นถ้าเราจะทนกับความหนาวประสบกับความหนาวเนี่ยเราจะไม่ให้ใจใจเราหวั่นไหวเราจะการทำจิตให้ยอมรับได้ทำปัญญายอมรับได้ฝึกจิตให้เข้มแข็งให้มีความทนทานต่อความหนาวนั้นอย่างนี้เป็นต้น ยอมรับได้ด้วยปัญญา จะไม่ยอมทิ้งกุศลจะไม่ยอมทิ้งความดี จะดำเนินกระแสชีวิตให้ เป็นไปกับความดีความดีกับกุศลความดีกับความดีกับชีวิตให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันให้ได้อย่างนี้เป็นต้น ถ้าไปเจอพวกเหลือบยุงไรลมแดดโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน มีโควิด สิบเก้า ที่กำลังเบียดเบียนกันอยู่เนี่ยถ้ามันติดเชื้อขึ้นมาทำยังไง เมื่อเราป้องกันเต็มที่แล้วมันมันติด เราก็ต้องมามนสิการบอกว่าสังสารวัฏ เบื้องต้นและที่สุดอันเรารู้ไม่ได้เราเคยเจ็บปวด เกี่ยวกับโรคเบียดเบียนหรือสัตว์เลื้อยคลานเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายเบียดเบียนเคยเกิดเป็นวัวเป็นควายก็เคยเคยเกิดเป็นเต่าเป็นปลาก็เคยเคยเกิดเป็นสัตว์ที่แสนจะทรมานก็เคยและเป็นมนุษย์เคยเป็นโรคเรื้อนมาก็เคยสารพัดเคยเป็นมาหมด ฉะนั้นมาคราวนี้เราไม่ถึงขนาดนั้น ทำไมเราจะยอมรับได้ด้วยปัญญาไม่ได้เราจะฝึกจิตของเราให้เข้มแข็ง มีปัญญารู้ในการที่จะปฏิบัติปฏิบัติตนเองโดยไม่ให้ความเครียดความกลุ้มความทุกข์หรือความทรมานแผดเผาใจเราอย่างเด็ดขาด เราจะขวนขวายฝึกฝนพัฒนาตนเองให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเกิดภาวะความขาดแคลน หิว ไม่มีจะกิน <laughs> มันตื่นตระหนกกันซื้อของหมดเลย <laughs> โดยเฉพาะนักบวชนี่ต้องเป็นตัวอย่างแล้วทีนี้ต้องมีความอดทนใช่ไหม ต้องพิจารณายังไงก็พิจารณาบอกว่า ในเบื้องต้นและที่สุดอันบุคคลรู้ไม่ได้เนี่ย มีสมัยครั้งพุทธกาลมีกลุ่ม อมนุษย์กลุ่มหนึ่งเขาเรียกเปรต เปรตกลุ่มหนึ่งเนี่ยพระไปบิณฑบาตกันก็ไปเจอ เปรตตนหนึ่งวิ่ง หิวน้ำมาก วิ่งเรียบ ริมฝั่งแม่น้ำคงคาวิ่งไปวิ่งมา พระเห็นปรากฏให้พระเห็นพระก็ถามว่าโยมทำอะไร หิวน้ำ ได้ยินแต่เสียงน้ำแต่มองไม่เห็น วิ่งเหยียบไปมันเป็นเหยียบบนหินบนหินถ่านเพลิงนั้น ไม่มีน้ำเลยแห้งแล้งมากเลย พระก็บอกโยมวิ่งเลียบเหยียบน้ำอยู่เนี่ย ทำไมไม่เห็นก็บอกว่าไม่เห็นเลยงั้นโยมนอนลงนะ เดี๋ยวพระจะช่วย พระก็เอาบาตร ตักน้ำแล้วก็เอาโยมอ้าปากแล้วก็เทใส่ มันก็ไม่เข้าบาตรมันปิด เทเข้าไปยังไงก็ไม่เข้า ทุกองค์ไงประมาณสามสิบรูป ก็ถามว่า น้ำเข้าไปสักหยดไหมโยม บอกว่า ถ้ามันเข้าไปแม้แต่หยดหนึ่งขอให้โยมอย่าได้พ้นทุกข์เลย มันไม่ได้เลยแม้สักหยดหนึ่งแต่มันหิวมาอย่างนี้จะเป็นพุทธันดรแล้ว เป็นพุทธันดรก็แปลพุทธผ่านพุทธเจ้ามาเป็นองค์สององค์แล้ว ก็ยังไม่ได้กินน้ำเลย เราเคยเป็นเปรตประเภทนี้อมนุษย์ประเภทนี้ในสังสารวัฏเนี่ย มานับภพนับชาติไม่ถ้วน ฉะนั้นถ้าเราจะเกิดภาวะความขาดแคลนอาหาร หรือมันหิวขึ้นมาเนี่ยก็ต้องยอมรับได้ด้วยปัญญาถ้ามันหาไม่ได้จริงๆก็ไม่ทำใจให้ว้าวุ่นเข้าถึงขนาดไปฆ่ากัน บางบางเมืองเกิดจลาจลใช่ไหม พอมันแย่งอาหารกันกินแล้วมันก็ลุกขึ้นมาฆ่ากันแล้วมนุษย์เนี่ย กฎหมายก็เอาไม่อยู่ เกิดจลาจลจำได้ไหมตอนสึนามิ บางโอ้โหกฎหมายเอาไม่อยู่แล้วฆ่ากันข่มขืนกันไปพุทธร้ายกัน ในยามวาระที่แทนที่มนุษย์เนี่ย จะเห็นใจกันพอเกิดจลาจลกันขึ้นมาฆ่ากันเลย นี่ไง ไอ้ภาวะความโหดร้ายที่มันยังมีกฎหมายทับอยู่กฎอยู่เท่านั้นน่ะแต่ถ้าหากว่ามนุษย์ ไม่ยอมไม่เห็นคุณค่าของกฎกติกากฎสมมุติเหล่านี้แล้วก็ฆ่า เพราะใจมันโหดร้ายใช่ไหม ในจันดาสูตรเนี่ยที่พระเจ้าบอกว่า มนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ดุร้ายด้วยโลภะโทสะโมหะ ไอ้โลภะโทสะโมหะทำให้สัตว์ดุร้าย ฉะนั้นการพิจารณาอย่างนี้ก็จะยังทำให้ตนเองยอมรับได้นี่ทนคือการยอมรับได้ทำใจไปดุจดังแผ่นดินอย่างนี้เป็นต้น หรือเหมือนกับช้างศึก ช้างศึกเวลาออกศึกแล้วเนี่ยก็ไม่หวั่นเกรงต่อลูกศรที่ปลิวมาจากทิศทั้งสี่แม้ชั้นใด ก็ต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจไม่หวั่นไหวไม่สะทกสะท้านในการที่จะฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรค นี่ก็เหมือนกันเมื่อปัญหาและอุปสรรคเนี่ยแผดหรือโถมเข้ามาสู่กระแสชีวิตเนี่ย มันเป็นวาระดีนะ ว่าเราจะฝึก พัฒนา โดยชนิดที่เราไม่หวาดหวั่นไม่สะทกสะท้าน แล้วก็ เชื่อมประสานกัน ผนึกพลังกันให้เป็นใช่ไหมในสังคมไทย ไม่จำเป็นต้องให้คนเหมือนกัน แต่ให้อยู่ในจุดที่มีความต่างกันนี่แหละ เหมือนเครื่องยนต์กลไกของรถเนี่ยมันเหมือนกันที่ไหน แต่เวลามันทำงานแล้วมันเชื่อมประสานกันนะมันอยู่ในจุดของตนเองนั่นแหละแต่มันเชื่อมประสานกันก็สามารถ นำองคาพยพคือรถคันนั้นให้ถึงจุดหมายปลายทางได้แม้ชั้นใด นี่ก็เหมือนกันเราทำไมเราไม่ปลูกให้มีจุดหมายร่วม เหมือนพุทธบริษัทบอกนิพพานังปรมังวทันติพุทธา พระพุทธเจ้าทั้งหลายกล่าวว่านิพพานเป็นบรมธรรมของเราคือเป็นสภาวะที่ดับวัฏทุกข์โอ้โหทุกคนมีจุดหมายร่วมกัน คุณอาจจะบำเพ็ญแบบเป็นฆราวาสหรือเป็นนักบวชหรือชอบแบบไหนไม่เป็นไรแต่มีจุดหมายร่วมกันว่าเราจะต้อง นำทุกข์ให้ดับเราจะต้องดับทุกข์ให้ได้ดับวัฏทุกข์นี้ให้ได้ดับปัญหาและอุปสรรคนี้ให้ได้แล้วจะเข้าสู่การเข้าถึงการดับปัญหาให้ได้พอมีจุดหมายร่วมกันงี้ปุ๊บ เราก็ไม่ต้องวิตกกังวลก็มาประกอบข้อสุดท้ายคือข้อมรรค ใช่ไหมจริงๆในวาระนี้เราก็ควรเข้าใจเรื่องอริยสัจ หนึ่งทุกข์คือตัวปัญหา ตอนนี้เราเผชิญแล้ว เผชิญปัญหาจากโรคภัยไข้เจ็บเอ่ยจากฝุ่นเอ่ยทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นที่เราเจอกันมาเนี่ยหลายเดือนแล้วเป็นปีแล้วฝุ่นเนี่ยโรคเพิ่งมาประมาณเดือนสองเดือนเนี่ย อันนี้เราไปเจอแล้วเจอทุกข์เจอปัญหาแล้วที่มาเบียดเบียนนี่เป็นทุกข์ในอริยสัจเป็นทุกข์เนี่ยเป็นตัวปัญหา สองเหตุให้เกิดทุกข์ อะไรเป็นเหตุของปัญหาอะไรเป็นเหตุของมลภาวะ อ๋อมนุษย์ไงใช่ไหม เพราะมนุษย์ประกอบความโลภที่ประกอบไปด้วยทุจริตทั้งหลายเหล่านี้ ทำลายธรรมชาติ ไม่ถนอมธรรมชาติด้วยความโลภของมนุษย์ด้วยความโกรธของมนุษย์ด้วยความหลงด้วยความไม่เข้าใจของมนุษย์มนุษย์ก็ไปทำกรรมในการที่แย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติ สร้างทั้งอุตสาหกรรมนวัตกรรมอะไรเยอะแยะหมด ระบบไอทงไอทีเต็มไปหมดแต่เนี้ย ที่มนุษย์เกิดความโลภกันขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ไม่สนใจในดินว่าจะดึงทรัพยากรในดินมาในน้ำขึ้นมาในป่าขึ้นมาพังหมดเลยแต่เนี้ย แล้วก็สร้างเป็นโรงงานเป็นอุตสาหกรรมอย่างยิ่งใหญ่เลยแต่เนี้ยโอ้โหทีนี้มลภาวะมันก็เกิดสิ เอาเลยในเหตุตรงนี้มันเหตุของมนุษย์นี่แหละเองทำขึ้นมาแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บมันก็มากันไม่แปลกใช่ไหมล่ะมันก็มาแล้วมันไม่ใช่จะมีแค่นี้ต่อไปก็จะมากันอีกเยอะถ้ามนุษย์ยังไม่หยุดยั้งในการที่จะมาหันมาดูแล้วมาประพฤติธรรมร่วมกัน พอเข้าใจนี่ตัวปัญหาและเหตุของปัญหา ก็วางเป้าหมายว่าเอาละเราจะดับปัญหานี้อย่างไรร่วมกัน เราจะดับปัญหาอย่างไรทีนี้ก็คือว่าเอาละสิ ถ้ายังไม่เห็นปัญหา หรือยังแก้ปัญหาอย่างผิดๆมันก็ไปประกอบสมุทัยสัจจะ มันก็ไปสร้างปัญหาอีกจาก เหมือนจะแก้ปัญหาหนึ่งแต่ไปสร้างปัญหาอีกปัญหาหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น เหมือนมลภาวะที่มันเกิดจากน้ำมันมันเกิดจากก๊าซมันเกิดจากการทำลายป่ามันเกิดจากการเผามันเกิดจากมลภาวะมันเกิดจากโรงงานเนี่ย ใช่ไหมล่ะเราเห็นไอ้ปัญหาแล้วก็เหตุของปัญหาก็เห็นอยู่ว่ามนุษย์เป็นผู้ทำมาขึ้นมายังไง ทีนี้ถ้าเราจะดับปัญหาก็ตั้งเป้าว่าเราจะลดมลภาวะ ปีละเท่าไหร่ หรือเท่าไหร่ลดเท่าไหร่ก็ว่ากันแต่เนี้ย ถ้าขนาดนี้ไหวไหมมนุษย์ในปัจจุบันเนี้ยเราเราอยู่ในมลภาวะขนาดนี้ไหวไหมโรคที่มันเบียดเบียนกระแสชีวิตมนุษย์อย่างเงี้ยเราจะผลิตยามาต่อต้านต่อสู้ยังไงโอ้โหมันเป็นเรื่องใหญ่ แต่ทำยังไงจะให้มนุษย์เข้มแข็งไอ้ตรงนี้ต่างหากมันสำคัญที่สุดใช่ไหม เอาแล้วแต่นี้พอรู้รู้ตัวปัญหาเหตุของปัญหาเอาบอกว่าตั้งเป้าที่ดับปัญหาก็มาปฏิบัติข้อสุดท้ายคือมรรค มรรคก็คือภาคปฏิบัติการหรือภาคลงมือทำว่ามนุษย์จะอยู่ร่วมกันยังไง ทุกคนแต่ละหนึ่งคนขึ้นไปประพฤติธรรมปฏิบัติดี เมื่อปฏิบัติดีก็ไม่สร้างมลภาวะในใจก่อนคือกิเลส เมื่อกิเลสไม่มีมลภาวะ เมื่อกระแสชีวิตไม่มีมลภาวะคือราคะโทสะโมหะไม่มีทุจริต มันก็ ผลักสิ่งดีๆออกมาแต่ละคนหันมาแก้ปัญหาตรงนี้แล้วก็มีปัญญาในการที่จะคิดอ่านวางระบบกฎเกณฑ์ใดๆทั้งหลายที่จะสร้างจุดหมายร่วมกันในทางที่ดีพอทำอย่างนี้มันก็ดับได้ทีนี้ก็ไปตรงประเด็นที่บอกว่าเวลาเราเจอปัญหา เช่นเจอโรคเราจะกักตัวเองมันไม่ใช่เรื่องกักหรือไม่กักแล้ว เรายกตัวอย่างอย่างนี้ว่า เวลาเรามีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ถามว่า ไอ้โรคถ้าเราไปติดเชื้อตัวนี้มาเนี่ย เชื้อตัวนี้มันสามารถที่จะแพร่ไปสู่จากคนสู่คนเนี่ย ถ้าเราไม่ระมัดระวังตัว เราเป็นพาหะ เราเอาพาหะไปสู่คนอื่นแปลว่าเรา มีเจตถ้าเรามีจิตว่าใครจะติดก็ช่างมันเถอะอันนี้ก็เรียกมีเจตนาชั่วร้ายในการฆ่าเขาเนะ เป็นปาณาติบาตใช่ไหมเป็นการเบียดเบียนสัตว์ด้วย หรือบางทีเราหลงเราไม่รู้เรื่องรู้ราวอันนี้ไอ้โมหะเนี่ยมันเป็นปัจจัยทำให้เราไปทำชีวิตเขาให้ตกล่วงไป ทำให้ชีวิตเขาสั้นทำให้ตับก็ดีไตก็ดีปอดเขาก็ดีเนี่ยเชื้อไปติดเขาขึ้นมาไปทำลายตับทำลายไตทำลายปอดของเขาทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่แย่ลงแทนที่เขาจะมีอายุ แปดสิบปีแต่เขาอยู่ได้สี่สิบปีต้องตายหรือไม่อย่างนั้นบั่นทอนเข้ามาแค่ไหนก็ชื่อว่านั่นแหละเป็นเจตนาของเราที่คิดประทุษร้ายเขา เห็นไหมเนี่ยเบียดเบียนกระแสชีวิตเมื่อเบียดเบียนกระแสชีวิตชื่อว่าเบียดเบียนทรัพย์สินเขาด้วย ทำให้ทรัพย์สินเขาต้องวิบัติด้วย แล้วชื่อว่าเบียดเบียนบุตรภรรยาสามีญาติมิตรเขาด้วยทำให้เขาต้องพลัดพรากด้วย ใช่ไหม ชื่อว่าไม่ให้ข้อมูลที่จริงแก่เขาด้วย <laughs> แล้วก็เป็นการขาดสติสัมปชัญญะด้วยโอ้โหผิดศีลห้า <laughs> เนี่ยไอ้กรณีอย่างเนี้ยพุทธบริษัทก็ต้องเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยกรณีที่เรารักษาตนเองเนี่ยชื่อรักษาคนอื่นด้วย แล้วก็รักษาสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมด้วยจากการดูแลตัวเองให้ดีเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เหมือนอะไร เหมือนในสติปัฏฐานสูตรที่ยกตัวอย่างว่าอาจารย์กับศิษย์ อาจารย์กับศิษย์ที่ไปแสดงกายกรรม ใช่ไหมล่ะ อาจารย์ก็ อยู่ข้างล่างเอาไม้ไผ่มาตั้งอยู่บนอก แล้วให้ศิษย์ เดินไต่ลำไม้ไผ่ไปอยู่บนยอดลำไม้ไผ่นั้น อาจารย์ก็บอกว่า เธอจงรักษาฉันไว้ ฉันก็จะรักษาเธอ เธอก็ประคองฉันฉันก็จะประคองเธอ ถ้าต่างฝ่ายต่างรักษาซึ่งกันและกันเนี่ยการแสดงก็จะปลอดก็จะสามารถแสดงได้ดีด้วยปลอดภัยด้วยแล้วก็ได้ค่าจ้างรางวัลด้วย เป็นต้นอันนี้ ศิษย์ก็บอกว่าอาจารย์เข้าใจผิดแล้ว อาจารย์นั้นต้องดูแลตัวเองให้ดี ผมก็จะดูแลตัวเองให้ดี เมื่อต่างฝ่ายต่างดูแลตัวเองให้ให้ดีแล้วก็ชื่อว่าดูแลซึ่งกันและกันด้วย และการแสดงก็จะปลอดภัยด้วย แล้วก็จะสามารถแสดงได้อย่างลุล่วงได้ดี แล้วก็ได้รับค่าจ้างรางวัลเป็นต้นด้วย พระเจ้าบอกว่าเนี่ยความเห็นของลูกศิษย์เนี่ยถูก ของอาจารย์เนี่ยผิด ท่านทั้งหลายในวาระแบบนี้ท่านก็ดูแลตัวเองให้ดี <laughs> เมื่อดูแลตัวเองก็ชื่อว่าดูแลคนอื่นด้วย มองมองเห็นไหม